วันนี้วันดีรงกับวันที่17ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตให้ธุรกิจหน้าที่การงานจเจริญรุ่งเรืองซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตะถาคตโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธิน